ป้องกันเขตของคุณจู่โจมต่อไปจนกว่าพวกเขาจะล่าถอย
เข้าหัวก่อนแล้วหนึ่งเม็ด เฮ้ยฝั่งนี้โดนซ้ายย้อยซ้ายย้อย
อุ้ยเหี้ย
ไหนวะกูควรไปช่วยใคร
โอ้
เฮ้ย
โห
กูอยู่
ว้าวไม่เป็นไรตายได้ เหมือนกัน
และอีกคนนึงก็อยู่ตรงนั้นคือไอ้บุ๊กใช่ไหม ไม่เป็นไร เฮ้ยข้างหน้ายับมากอุ้ยอุ้ยโอ้โหออกมากูเจ็บเลย เอ้า มึงไม่ทำอะไรเลยกูตายแล้วอ่ะ รู้สึกผิดเลยเพื่อนขอโทษนะ ฉัน ไปเกิดแบบ เฮ้ยเอ้า รถมารถมา เอาหลังเข้า อ๋อข้างบน เอโดนแล้วครับ
อุ้ยบานเลยเหี้ย
บินทันไม่
โอ้ยตรงนั้นมีไหมกูจะไปเก็บ
อ่ะกูเจ็บกูโดนอยู่หลังคา กูตาย
โอ้ยยิบอยู่ในบ้านบานเลยสัตว์คือมาตายเลย
โอ้ยแล้วมันใช้ปืนพกยิงกูตายอ่ะ
ไหนเฮ้ยแตกไอ้เหี้ย โคตรเบอร์
ยามูไม่ต้องไปแล้ว มึงกูไม่ได้ชุบใครเลยอ่ะ
เอมันเล่นยากไอ้ด่านแรกมันเล่นยากอะเนี่ย
ไม่ทันได้ชุบดีกว่า
ให้มันเลย
เออ มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่หลังหิน
กูหาของ
มีคนชุบ เฮ้ยเยอะจัดฝั่งขวา มึงใส่มันอยู่ใช่ไหม โหแต่เพื่อนล้มเต็มเลยว่ะไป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 นึง ได้อยู่ไหม
ไม่ต้อง
เฮ้ยกูมีกล่องกูโยนให้กูโยนให้เอา เฮ้ยมันอยู่ตรงหลังกล่องเต็มเลย อุ้ย
มาแล้ว เพื่อน
เฮ้ยหลังเข้าไหน หลังเบื่อ มีคนไปช่วยมึง
ไม่เห็นอะไร
หลังเข้าอีกแล้ว
โอ้บาน เยอะจัด
ไปเกิดดีกว่า
โอ้เด็กเกิดทั้งนั้นเลย
มันจะเข้าบีหนึ่งแล้วครับ
มันเข้าข้างหลังเต็มเลยเยอะมากมหาศาล
โอ้กูมาเกิดไกลอีกแล้วว่ะ
เยอะ เยอะ
โอ้ยยี่แม่งยิงกูกี่ตัวเนี่ยเจ็บจัด หน่อยระวังนะฝั่งขวาเพียบเลย ตรงที่เควินไปอ่ะ
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
เต็มเลยเพื่อน
อยู่ข้างในแล้วเหรอ มึงเอ้า เชิญครับ มีหมออยู่มีหมอเอ้าหมอไม่เห็นกูเหรอ มีสองโดนเคไปไปไป
หลังครับ
เควินมาแล้ว อ้าวไม่รู้ ไหนยิงใครอ่ะเพื่อนอ้าว
หลังถึงตัว โอ้ยไม่เห็นเลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตายแล้วตัวนึง นะ ไหน
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมาย
ไอ้ที่มีสองโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอบีสอง
เดี๋ยวค่อยไปไหนเพื่อนไปไหน
เอาไงแกวีสอง
ไปเลยไหม
รอผักเกิดแบบ
ไปเลยเปล่า
รอผักเกิดเลยรอ10 วิ
อ้าวเหี้ยระเบิด
Try not to get yourself hurt, alright?
โอ้โหเรียบเลย
ตายแล้วข้างล่างข้างล่างมีหนึ่งบานเลย
กูหลบมาละ
หาสาม
อ้าวกูชุบเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนตายแล้วเหรอ มันน่าจะน่าจะอ้อมขวาเฮ้ยเพื่อนตายแล้วไง
อ้าวมีคนเอาให้แล้ว
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย
เกิดได้
ไหนอะ
บนหลังคาบนหลังคา
ฝั่งเราเหรอ
ใช่ใช่บนหลังคาเพื่อน
ได้ช่วยช่วย
คือ
อ้าวพี่ชุบแล้ว
มาอีกตัวแล้วอยู่ข้างใน
เพื่อนวางเกิดบนหลังคาปะไม่เป็นลูกอะ
ตาย
เป็นไง ต้องขึ้นไปช่วยไหม
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววางกล่องกระสุนมาให้เพื่อนดีกว่า
ฟ้าระเบิดดี
เฮ้ยรถมารถมา รถถังมา อ้าวระเบิดแล้ว หิวอยู่หิวอยู่ครับอ้าวกูแบะกูโดนรถถังมีคันนึงมีคันนึง
โอ้เจ็บจัด
เฮ้ยมีตัวเข้ามามีตัวเข้ามาระวังยิงมันก่อน กูไปเกิดกูไปเกิด อุ้ย ชี้หายเลย อยู่ไหน
ข้างหลังเพื่อนมันสูงโดดมาสองตัวอยู่บนหัวมึง
อุ้ย
โอ้ข้างหลังสามสี่ตัวเยอะจัด
กูโดนรถถัง
เยอะเหี้ย
ไม่ก็
ใบลูกเยอะ
ศัตรูถูกกำจัดไปเกินครึ่งแล้วป้องกันเขตเอาไว้
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เพื่อนเหรอ รือเปล่าวะ อยู่ในไหน
ห้อง
โอเคกูช่วยเพื่อน
เออ
โอ้
โอ๊ยกูอยู่ในบ้านกูยังโดนรถถังอ่ะ
เจ็บหนัก เฮ้ย โอ้โหทันไหม
กูไปเกิดรถถังอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นคันมันเลยอ่ะ
เรือบีสองได้ไหม
เฮ้ยบีหนึ่งโดนนะเพื่อน
กำลังโจมตีเป้าหมาย
เอาเหรอกูอยู่กับกูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคา โอ๊ยโดนรถถังอีกแล้วยิงมาจากไหนวะ กูโดนรถถังตลอดเวลาเลยอ่ะ
ลงไปนะ รอถึงบีสองได้เลย
กูอยากรู้รถถังอยู่ไหนอะ เควินขอไปเกิดหน่อยครับโอเค
เอาเลยเอาเลยเข้ามา
มันปล่อยระเบิด เดี๋ยวไป
เจ็บจัด
เกิด
นี่มากอ้อมถังนี่แบบสงสารจัด ออกน้องก็น่าไปตัวบ้านวางก่อนนะตัว
เหี้ยออกไปอู้
เออเอา มีรถมาในมือ
รถถังเข้ามา ยิงได้ไหม
นี่กู
อุ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วไอ้หยอยระวัง มันอยู่ในบ้านอยู่กับกู
โอ้แตก ชนะเพื่อน
เอ้ากูกำลังจะไปเกิดที่เพื่อนเมื่อกี้เลยเพื่อนตายไปแล้ว
เวง
โอ้มีคนเอารถถังไปบีหนึ่ง
รถถังไม่ถูกแล้ว
ไม่อยากไปอ่ะแต่ว่า ไปได้ไหมนี่ลองดู โอ้ยกระตุกจัง ฉันมาจ้า
You'll be fine.
สี่ตัว
เพียบเพียบเราอยู่เพียบ
อู้เหี้ยระเบิดลูก
โดนข้างหน้ายิงค่ะ หมอเพียบหมอเพียบมีคนชุบเยอะ ไหนวะตายอยู่ไหนวะชุบ เควิน เฮ้ยมันเอารถถังมาอีกคันนึงเนี่ยตรงเควินน่ะ เอิมข้างหลัง ไหนวะเพื่อนอ่ะอุ้ยเชี่ยหลังอยู่หลังหิน
ระเบิดได้จากโดนตัวลูกเดียวเลยอะไม่ปาว่า เหลือ13ตัวเองสู้ไม่ได้หรอก
โอเคโอเคโอเค
ใครสั่งยิงวะมันเหรอ
โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
อยู่ไหนวะไป นะ เข้าข้างในเข้าข้างใน โดนอะไรโดนอะไร
ไอ้เหี้ยรถชนเลยดิชนจะบินหนีเลย
ไปกูมาอยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่ อยู่วะอยู่ไหน
เห็นหน้า
เฮ้ย
อ้าวคนกู
ไม่ได้ทำไม่เอาทำ
เฮ้ยมันมีต่อเวลาด้วยอ่ะ
เอาทำ
กูไปแดกไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมีต่อเวลาด้วยว่ะกูไป
อยากรู้ทำไมถึงแล้ว
โปรดทราบกองกำลังของเรายึดเป้าหมายบราโวทูไว้ได้แล้วไปกันต่อ
เห็นแล้ว ข้างล่าง
กลายเป็นผู้ตายแล้ว ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายบราโววันขอช่วยยิง support เดี๋ยวนี้ โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู
เฮ้ยดีสองโดนได้ไง
Artillery barrage กำลังมา
30 วิ
เราดันศัตรูล่าถอยไปแล้วรักษาแนวและประจำตำแหน่ง
กระตุกขี้หายโอ้โดนอะไรวะเจ็บ
6 5 4 2 1 0
ศูนย์ชนะแล้ว
เรารักษาแนวรับและป้องกันเขตเอาไว้ได้ปฏิบัติการสำเร็จเยี่ยมมาก
ใช่ไหม เออ เหมือนกูฆ่าคนไม่ได้อะ
ตายหาย
ไม่ค่อยได้ฆ่าคนเลยอะ
กูมีแต่แต้ม
ไม่ทันได้เปลี่ยนเลยดิ
อืม